ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดช่อแลพระงามค่ะอยู่กับประธานกลุ่มวัฒนธรรมไทยเขินบ้านช่อแลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลิ่นหอมต่อโม่นครับ
ค่ะพี่เก่งนะคะเป็นประธานกลุ่มนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็ถือว่าพี่เก่งจะพาเรามาท่องเที่ยวในส่วนของวัฒนธรรมไทยเขิน
อ่าในส่วนของบ้านเจ้าแลเราก็จะเป็นที่เด่นที่สุดก็คือบ้านโบราณแล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตร ซึ่งอาจจะมีผสมผสานทั้งแบบใหม่และแบบเก่าเดี๋ยวจะพาไปแอวดูนะครับ
ค่ะ และวันนี้นะคะเที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจจะพาคุณผู้ชมนั้นตะลุยบ้านช่อแลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วไทยเขินมาอยู่ที่บ้านช่อแลนี้ได้ยังไงคะ
พี่น้องไทยเขินย้ายมาจากอ่าเจียงแสนเจียงไฮ้มาแล้วก็อพยพ แล้วก็มาด้วยกันแล้วก็มาอยู่ในของเจียงใหม่
ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์รวมของโบราณของเก่าแก่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของเจ้าเขิน
เรียกตัง
ค่ะ
สำหรับต้อนรับแขก
ค่ะ
ญาติพี่น้องมาเยี่ยมเยียนกันก็นั่งอย่างเงี้ย
อืม
มีหมากเมี่ยงบุหรี่
ค่ะ
น้ำต้น
อ่า
เอาวางไว้กินก็จ้างมากินก็จ้าง
<laughs> ค่ะเหมือนวางต้อนรับ
นั่งอู้ก็นั่ง ครับ
อ่าวางต้อนรับแขก
เป็นเป็นเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีสืบกันมาเมินแล้วครับ
ค่ะ อืม เครื่องมือเครื่องใช้ของคนเขิน
ครับ
ค่ะแบบโบราณ
เครื่องมือเครื่องมือทำมาหากิน
ถือว่าเป็นเครื่องมือทำมาหากินเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะพี่เก่งจะพาไปจุดอื่นๆในบ้านช่อแลค่ะ พี่เก่งคะและนี่คือเป็นสินค้าในชุมชนเลย
แม่นละครับตอนนี้จะเป็นสินค้าชุมชนเป็นผลิตภัณฑ์เป็นการเกษตรของบ้านเฮาจะเป็นผักปลอดสารจะเป็นของบ้านเฮาที่เฮาทำกันเอง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เปิดห้องว่าแม่ผัก ผักกาดส้มดองนะครับ
อ๋อผักกาดส้มดอง ถุงละห้าบาท
ที่นี่นะครับเดี๋ยวอาเก่งจะพาไปแอลพอโฮมกัญชา
ฮะ
อันนี้คือแม่นเพราะว่าที่นี่คือเราทำแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าแหมอย่างที่นี่คือจะเป็นที่ แรกของในจังหวัดเชียงใหม่เฮาตัวเอง
ถึงเวลานั่งพักแล้วนะคะ เพราะเมื่อสักครู่เนี่ยเราได้เดินทางไปท่องเที่ยวยังจุดต่างๆ ได้เห็นบ้านเก่าโบราณเนาะของ
แม่นละครับ
ของคนไทยเขินอืม
เป็นตลาดเก่าโบราณ ซึ่งถือว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทย ถือว่าเป็นแห่งเดียวในโลกก็ว่าได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เลยจะมานั่งพักกันที่นี่ถือว่าเป็นร้านอาหารเจนะคะ เป็นเรียกว่าเป็นร้านเดียวในชุมชน
แม่นละครับเพราะเป็นร้านทางเลือก
เนาะ
เพราะว่ามันมีได้ถึงเจและก็ได้ถึงมัง ก็สำหรับท่านนักท่องเที่ยวเวลาเปิ้ลมาแอลเปิ้ลก็บ่ต้องได้กังวลละ
ค่ะ อืม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ก็คือเป็นสวนไฮโดรโปนิกของของพี่ต๋อย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ พี่ต๋อยปลูกอะไรบ้างคะเนี่ย
มีสลัดพื้นบ้านคะน้าฮ่องกง
อืม ค่ะ
แล้วก็ขึ้นช่ายสะระแหน่
อ๋อ
red oak green oak ค่ะ
หลายชนิดเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่บ้านช่อแลเนี่ยสามารถมาเรียนรู้
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เชิญเที่ยวงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม Charming เชียงใหม่ Flower Festival สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ด้านหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ภายในงานพบกับโซนไฟประดับสุดยิ่งใหญ่ แสงสีเสียงม่านน้ำพุดนตรี โซนไม้ดอกไม้ประดับ และดอกไม้เมืองหนาว ชมฟรีตลอดงานเลยค่ะ
และวันนี้เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจนะคะ ได้พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยว และครั้งหน้าค่ะ เปิ้ลยังพาคุณผู้ชมนั้นท่องเที่ยวในหมู่บ้านช่อแล เป็นถนนสายวัฒนธรรมของช่อแลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างติดตามได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ